สวัสดีครับผม เจออะไรเนาะพาเรามาสั่ง วันนี้ก็มีอะไรเนาะทั้งกับข้าวไว้ให้แม่บ้านพี่น้องแม่บ้านเขาบ่าย 2เนาะ เลิก4 ทุ่ม นี่แล้ว เราก็มาดูกันเนาะ นี่ก็ว่าจะต้ม ยำปลาคอใหญ่เลยพี่น้อง นี่ พอดีวันนี้ไปสู่ป่ามากับบ่ได้ถ่ายทำวิดีโอเนาะ นี่กำลังต้ม รอมาสุกเราปรุงเครื่องพี่น้อง รอมาสุกอีกหน่อยนึง ปรุงเครื่องเนาะ เอาไว้ให้แม่บ้านเขา วันนี้คือจะมีหลายเมนูอยู่หรอกพี่น้องนี่ ได้ปลาคอใหญ่มาก็บ่ได้ชั่งกิโลให้พี่น้องได้ดูเนาะ ตัวกี่โลเนาะ โอ้ตัวประมาณโล 7โล 8เลยพี่น้อง กันนี่กำลังต้มอยู่พี่น้อง นั่น นี่ มาอีกเมนูนึงอะแม่หนิงอันนี้แม่หนิงแม่หนิงมาดี FC นะวะ
ดีจ้า
แม่หนิงขึ้นน่ารักจังวะ
วันนี้เมนู
กี่อย่างกี่อย่าง
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้
ตะไคร้ปะ
ยำตะไคร้ อันนี้มันปลาไม่ใช่ตะไคร้ <laughs> อันนี้แม่หนิงแล้วก็มาอีกเมนูนึงเนาะ เดี๋ยวเราอีกเมนู
เมนูหนึ่งกำลังมา
จาก หนุ่มข้อรอบไปย่างเนาะอีกเมนูนึงติดตามพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มข้อรอบไปย่างไหมจะถ่ายดูอีกทีเนาะเดี๋ยวตัวนี้พาเราก็ จะปรุงเครื่องก่อน เนี่ย ต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มยำปลาช่อนนะพี่น้อง สูตรทั้งเหนือเนี่ย ขาด โหระพาแมง หาโหระพาได้จังหน่อยไป วิ่งจังหน่อยไป เนาะ ใส่แม่หนิงนี่ล่ะ แม่หนิงใส่ง่ายง่ายง่ายเนาะน่ารักน่ารัก <laughs> โอเคพี่น้องที่ตาม
เนี่ยน้ำใส่หมู
มาเนาะพี่น้องตอนนี้เมนูที่สองแล้วก็มาแหละ
แป๊บเนี่ย แป๊บเจ็บ
เอาอหย่าง กูรู้เส้นเอียงเขา
เมนูเราที่สองก็มาเลยเนาะ
แป๊บ
ปากเครื่องผสม
แป๊บ
อ่ะพี่น้องนี่ก็เมนูที่สองเนาะ แม่หนิงแล้วก็ทำยำอะไรเนาะ แม่หนิง
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้
มือไม้ก้อยน้อยนิงก้อยหอยเนาะ
กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสแต่พี่น้องเนาะ
บ่รู้ว่าอันนี้มันไปกระแทกเนี่ย
นี่ อันนี้ก็สาวแต๋วเนาะ
มันเจ็บ
นี่ก็ หนุ่มข้อรอบไปย่าง
สวัสดีครับ
นี่
ลูกคอเรายังครับผม ขออนุญาตได้มา
หนุ่มข้อคำ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เจ้าเขาขี่ง้อนะ
เฮ้ยหนุ่มข้อหนุ่มข้อหนุ่มข้อ
มาเนี่ยนี่
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรกัน
มื้อนี้หลังจากที่
มันจะป๊อกมันจะสู้ได้ซ่าไหมล่ะ
พากันไปสูบปลาแล้วก็นอกบ้านนี้ น้ำแม่มากเขาหรือว่าน้าเจนิง
มันจะสู้ซ่าไหม
ไปสูบปลาครับพี่กับน้อง
อัน นี้ลง
ไม่
story ลงอะไรลงจริงเหรอ
จิ้มกับเกลือก่อน มันความเผ็ดมัน
YouTube
ของพันเราโดยตรงเลย
ใช่เหรอ ทำไมมันเข้าไม่ได้ ใช่เหรอ
มื้อนี้ไปสูบปลามาเนาะครับเนาะ
แล้วเวลาเราป๊อกมือเราจะไม่ถูกเกลือบอก
ขวดรูปๆนะพี่น้อง
ไม่เหยาะเอาบอก
แล้วน้องพ่อเดี๋ยวด้วยที่บรรยายฟังไปสูบปลาอยู่หน้าเจนิงเจใหญ่เฮา ก็ได้ปลาก็คือเติมแล้วครับ ก็มีแต่ตัวก็คือ
ตอนสุกก็ไม่ได้ถ่ายดูเนาะ
ทำขวดน้ำปลาแต่ว่าหักเสียดายยังว่าเสียดายตอนสูบบ่ได้ท้ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยนะครับเนาะตอนสูบมันก็บ่ได้ท้ายให้เบิ่งบ่มีตากล้องบ่มีคนถือกล้องให้เนาะก็มีแต่คนยากมีแต่คนเมื่อยเราจะไปแนมหน้าผู้ใดก็มีแต่คนหน้าบูด
อย่างนี้เลยเหรอ เห็นจริงคือว่า
แต่ว่าเมื่อยกันทุกคนครับแต่ว่าก็มีแต่เท้าสมเพิ่นมันจากปากคอมื้อนี้เป็นหยังมาจัก
ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อยหรือปลาข้อใหญ่สม
เมื่อคืนนี้เพิ่นจะได้จับปากคออยู่
ขน้อย
<laughs>
นี่แต่ป่าบืนเอาที่คางเพิ่นโอ้ยเพิ่นแลนคุบว่าซั่นว่าซั่น
เอาแค่นี้ มันสิสู้เขาปะล่ะ
บ้านเมืองเขาพากันเมื่อยแต่เพิ่นบ่เมื่อยนะครับเพิ่นม่วนอยู่ผู้เดียวเพิ่น
โอ๊ยทำไมอะแดง
โอ้ยกูอยากแก้วแตกนี่
ทำไม
พอกลับมาก็
สู้ขึ้นแค่นั้นน่ะมันฟู
โอ้กูนั่งโต๊ะ
ยามมื้อแลงก็แบ่งปูแบ่งปลากันแล้วก็ได้คือเติมเนาะครับเนาะเฮ็ดซีโพดนะครับแบ่งซีโพด
ขึ้นอ่ะ
ก็แบ่งให้พี่น้องกันกินเบิดทุกก็เฮียนล่ะทีมงานเฮา
ได้ไหม
สาวีก็ไม่อยากออกกล้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องใส่โซดา
พี่ๆเฮาก็เจ็บขาครับพี่ๆเฮาเจ็บขาเพิ่นเจ็บหัวเข่าเพิ่นรถล้มมาครับ
โอ้ยอย่าให้คอยออกควายเนี่ย เหรอหรือจะเอาแต่โซดา มันแต่ว่า
ที่นี่ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู้กันกิน
นี่เนาะ
ครับ
ชี้
ใส่นี่มันหวานไปเลย
เหรอ
เจ๊นิงกับเจ๊สมกำลังเฮ็ดไอ้ปลาช่อนลุยสวนว่าซั่น
แต่อร่อย อร่อย
เหรอ
ปลาช่อนลุยสวน
แต่ว่ามันไม่
เหรอเดี๋ยวลองอีกดิ
แต่ว่า พี่ลุงข้อได้
เราใช้อันนี้เยอะไปหรือเปล่า
ปลาย่างเกลือ
เอานี้
เฮ็ดเมียงกินเมียงครับ
เนาะโอ
กินเมียง้
มันไม่ซ่าเหมือนไอเนี่ย
เฮ็ดเมียง ท่านเราได้ยังต้มปลาบ่ แม่นบ่
โอ้จัก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ็ดแล้วบ่
เดี๋ยวไปทำให้ดูอีกทีนึง
มีต้มปลามีเมียงปลาแล้วก็มีปลาช่อนลุยสวนนะครับเนาะ
<laughs>
มันไม่ฟูไง
กะขาดโอ้ขาดเจทิพย์เฮาแล้วเนาะไปเข้างานเลิก4 ทุ่มเหมือนก็บ่ได้กินน้ำหมูเสียดายเด้
วอดิวอวอวอ วอเรียกดิ
อร่อยนะรสชาติอร่อย
บ่เรียกก็ได้แล้วกำลังใส่ถุงกระสอบแป้งอยู่
วอ
คือสิบ่ได้รับหรอกคือว่า
ติดเค็มนิดๆอ่ะแต่เอาไหม
เอาอะไร
ลองไหม
ไม่เอาไม่กิน เดี๋ยวมันไม่หาย
ครับก็ว่าน้องหัวม่วนกันเนาะครับเนาะพี่น้อง
มันไม่ซ่ามันต้องเป็นโซดา
นี่ล่ะทีมงานเฮาหักแพงกันไว้เนาะ
ขาดแต่ตากล้องลองสร้างเนาะ
ขาดตะกล้องลองทางยกอยู่ใส่พุ่นล่ะ
แล้วตาช้างอยู่ไหน
บ่ทันมาบ่ทันมา
ท่านมาบอกอยู่ใส่
ชิมดินี่รสชาติ
จักบ่ได้โทรหาเลย
บ่ ครับขาดตะกล้องลองสร้างครับเจ๊ทิพย์
แต่ว่ามันก็ซ่าอยู่นะ
เจ๊ใหญ่เฮาเนี่ย
ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
คุณสาวไปบุญกับเบิ่งการ์ตูนอยู่บุญมึงดู
เราต้องใส่อันนี้ด้วยแล้วก็ใส่โซดาด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
นั่น ติดตามพี่น้องเดี๋ยวโอเค
ติดตามครับติดตาม
ถ้าป๊อกใช่ไหม
อัปเดตให้ดูอีกทีนึงเนาะ
มันต้องเป็นเหล้าขาว
เดี๋ยวอัปเดตให้ทีนึงเนาะตอน
หรือรวงข้าวขวดสีเขียวอ่ะ
หาพระเขาออกเนาะ
ครับผม
ครับครับ
แล้วก็
อ่ะพี่น้องนี่กลับมาเลยเนาะ
มาเด้อพอเริ่ม4 ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่
เปิดแฟลชป่ะ
อันนี้คือเรื่องอะไรนะ
เห็นยุ่งอยู่ป่ะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวดิ
กล่องเราน้ำอยู่
อันนี้
เนี่ย
ยำอะไรเนาะ
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้
ปลาช่อนยำตะไคร้
บ่โอ้
ต้องเงินนี่สีเต็มที่ซื้อเต็มมัน
ส่งเขาไล่กุ้งนะ
แซ่บปะ
เออ
ชมแซ่บปะ
จ้ะ
ไอ้ยะ นี่ยกโปอีกพี่น้อง
Very good
ติดตาม
กดให้แล้วไอ้สลามนะฮะ
อ่ะ ตอนนี้ ให้หนุ่มข้อรอบไปย่างเนาะตัก ต้มปลาคอย ต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มยำนะพี่น้อง
อยู่ตรงนี้
ยังไงเนี่ย
สูตรทางเหนือสูตรทางเหนือ
หิมะดำมันคือยังอะไรหิมะดำ
นอกจากแล้วไม่รู้น้ำดอกเนาะ สูตรทางเหนือพี่น้องนี่พาเราก็ต้มไม่กินละ
สุดเหนือ
ตักมาหนุ่มข้อรอตักมา หนุ่มข้อรอไปย่างนะ
สูตรเนี้ยสูตรใต้ทางนี้กินแหงปลาก็ได้
ที่ตามเดี๋ยวที่ตามตอนหนุ่มข้อตักเนาะพี่น้อง
โอ้แกงเส้นหมดแดงไปหมดแดงไว้ใส่
โอ้ก็ไม่รู้กัน แม่หนิงก็เอามาให้มะแดงนะ สมยังคักเลยใส่ไปโอ้ ถ้าเป็นฝีมือเจ้าของนะ
โทรมา เปรี้ยวไหม
เป็นไง
หวานอยู่
เป็นไง
มันเป็นยังไงมันไม่เปรี้ยวเหรอ
ถ้ามดแดงไม่ใส่นะ ฝีมือเจ้าของจะโอเคอยู่
แม่นบ่ แซ่บแซ่บ
เจ็บปะ
แซ่บครับผม
กลืนน้ำลายนะ
กี่โป้วะ ทิ้งถ้วยเฮ้ยทิ้งถ้วย ทิ้งถ้วยดิ <laughs> โอ้
มาทาน
โอเคเนาะพี่น้อง
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
อันนี้เราก็สนุกสนานกันพี่น้อง
ผมคำลำลืออยู่
ถึกใจร้าย
โอเคพี่น้องที่ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคลิปนี้ก็เราก็ฝากไว้ที่นี่ครับ ไป8 นาทีเลยพี่น้อง โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
มีกล่องเพี้ยนของแง่กับตีไงกันนะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม
แล้วอะไรเงี้ยท้องน่ะ